ใบเฟิร์น ใบเฟิร์นลูกเล่นแต่เช้า แม่ไม่ให้กินนม เพราะเขายังไม่ทันได้คัดเต้า มานี่มา แม่มานี่ลูก แม่แม่แม่มา มานะ มาเล่นกันดู แม่เงินหิวเหรอ เงิน อย่าให้ลูกแม่ ควายน้อย1 เดือนกับ4 วัน สาวหางดอก มานี่ ใบ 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 น้องเฟิร์น แม่เงินทองว่าง มื้อนี้แหละครบรอบสัตว์ เห็นเมือกมันบ่ ใครนับแล้วมื้อนี้ครบ 12 บ่เป็นแปลว่าหยัง <laughs> บ่เป็นแปลว่าผ่านหรอก แม่เงินผ่านรอบ หรือไม่ <laughs> ปานเพชรใส่ตั้งแต่17 มื้อพู้น ลูกน้อยอยู่ น่าจะบ่ติดดอก มันลอยกันเนาะจ้ะพี่น้องเอ้ย มีควายผู้อยู่คอก ก็บ่ได้มัดซั้นแหล้ว เพิ่นก็ม้างคอกไปหาตัวผู้อะ น้องใบเฟิร์นเป็นลูกของเจ้าไม้กับแม่ใบเงินสายเพชรอุดร นี่ค่ะ แม่เพิ่นสูง 143 เซนติเมตร ตอนนี้ใบเฟิร์นอายุ 1 เดือน 4 วัน แล้วเพิ่งหายพักฟื้นจากอาการท้องร่วง แล้วเป็นหยังคือบ่ออกมานะ หึ อ้อมไปเบิ่งกัน เพิ่นบ่นแม่เพิ่น แม่เพิ่นบ่ให้กินนม ใบเฟิร์นมานี่ แอะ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  เฟิร์น เลี้ยอย่างเขา ลำตัวยาว ทรงสี่เหลี่ยม แม่เขา แล้วเบิ่งพัฒนาการของน้องใบเฟิร์นไปนำกันจ้ะพี่น้อง ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีจ้า